น้องหยดน้ำเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เอ่อสภาพจิตใจเหรอคะโอ้เขา
ใช่
happy ค่ะมีความสุขแบบมีความสุขกับการทำงานกับเพื่อนฝูง
อืม
กับพ่อแม่ค่ะ
มีมาปรึกมีมาปรึกษาพี่ขวัญไหมคะคนที่แบบว่าจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
เออก็มีค่ะมีเพราะว่าเราก็มีกันพี่ก็มีลูกสาวคนเดียว
อืม
ค่ะเขาก็มีมาคุยเราก็ให้คำแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องไป
เออ
เออก็บอกอืมพี่ก็บอกว่ามันเป็นมันก็เป็นชีวิตของหนูนะหนูก็โตแล้วหนูก็ต้องตัดสินใจเลือกเองแต่ว่าถ้าหนูคิดว่าอะไรที่หนูทำแล้วหนูมีความสุขหนูก็ดำเนินต่อไปแต่ถ้าหนูทำแล้วหนูรู้สึกว่าหนูแบบมีความทุกข์ไม่มีความสุข
อืม
ก็อย่าทำ
อืม
ก็จบไป
เออในฝั่งของพี่ท็อปเองอะค่ะพี่ขวัญได้มีโอกาสคุยกันหรือ
อ๋อไม่ไม่ไม่
เขามาคุยพี่ขวัญไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่คุย
เออ
คนมอง
อืม
ก็มีได้มีโอกาสเจอบ้าง
อื
เขาได้มาบอกสาเหตุจริงๆไหมคะเพราะหลายๆคนมองว่าเป็นการแบบน่าจะเพราะข่าวอะไรที่ผ่านมา
อ๋อสาเหตุจริงๆเหรอจริงๆพี่ก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาอะเนาะเป็น
อืม
เป็นเรื่องของลูกแล้วก็เออพี่ก็ได้ฟังเท่าที่หยดน้ำเนี่ยมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพี่ก็ให้คำแนะนำกลางๆเข้าไปเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็เราจะไปบังคับเขาไม่ได้เราจะไปบอกสมมุติเราจะไปบอกต้องคบคนนี้นะลูกก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กสมัยนี้บังคับกันไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าเออต้องให้เลิกนะถ้าเขาจะไม่เลิกสักอย่างอะจ้ะเขาก็ไม่เลิกทีนี้เออมันก็อยู่ที่ตัวเขานั่นแหละตัดสินใจแต่เพียงแต่ว่าพี่ก็ทำหน้าที่ในฐานะแม่
อืม
ชี้ทางที่ถูกต้องให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอันไหนมันคือสิ่งที่ดีอันไหนคือสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของแม่ตอนนั้นคือเราเห็นลูกแบบมีปัญหาอะไรอย่างนี้ระหว่างทางความรักไหมคะหรือว่ามารู้อีกทีตอนน้องเขาเดินมาบอกเลยค่ะ
อ๋อก็ก็มารู้อีกทีตอนที่เขาเขามาเล่าให้ฟัง
อืมเครียดแทนไหมคะพี่
ไม่เครียดเลยพี่ถือว่ามันแหมเราก็เคยผ่านจุดนี้มานะคะแต่ว่าก็อาจจะสงสารความรู้สึกเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเออเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่าแต่ว่าเขาก็กลับมาฟื้นตัวได้เร็วเพราะว่าเออได้เนี่ยค่ะเขาก็บอกเองว่าได้พ่อได้แม่ได้ครอบครัวที่แบบพวกเราก็พอที่จะอยู่เคียงข้างลูกตลอดเวลาอยู่แล้ว
แสดงว่าณตอนนั้น
อืมไม่ค่ะพี่ว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะจ๊ะ
แสดงว่าณตอนนั้นน้องหยดน้ำคือเครียดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
เครียดไหมเหรอพี่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะเครียดมากมายเลยนะเขายังลันลากับชีวิตของเขาเลยพี่ว่ามันก็เป็นแค่เหมือนกับส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิตที่มันแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาแต่ยังไงเขาก็ต้องดำเนินชีวิตของเขาต่อไป
เออพี่ขวัญเองมีความเป็นห่วงไหมคะช่วงที่แบบว่าพอลูกสาวเรามาคบกับท็อปตอนนั้นคือแบบก็มีข่าวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆพี่ไม่เป็นห่วงหรอกนะเพราะว่าพี่ก็ถือว่าหยดลูกสาวจะคบใครนะคะแค่ว่าขอให้เขาเป็นเอ่อคนที่ทำให้ลูกเรามีความสุขเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองแต่ถ้าตราบใดที่ลูกเราไม่มีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โอเคแล้วแต่พี่เคารพในการตัดสินใจของลูกอยู่แล้ว
ตัวพี่หนักใจไหมครับต้องตอบคำถามแทนลูกสาวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอสื่อมากกว่า
พี่ไม่ก็ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตอบอะไรเท่าไหร่อะจ้ะ
อื
ก็ไม่หนักใจจ้ะพี่ก็ตอบตามความจริงนั่นแหละ
ครับ
ตามในฐานะความรู้สึกของคนที่เป็นแม่
ครับ
อืม
เห็นลูกเป็นแบบนี้เราต้องมีความเป็นห่วงเป็นสองไหมครับ เพราะว่าต่อไปลูกจะคบใครอย่างเงี้ยเราต้อง
อืม
เออๆ
คอยพยายามดูไหม
พี่ก็บอกเขาว่าอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความรักอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือรู้สึก
อือฮึ
fail อะมันก็เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนของเราที่จะทำให้เราเนี่ยเอ่อแข็งกล้าขึ้นนะคะมีภูมิต้านทานขึ้นในการที่จะพบเจอกับผู้คนอื่นๆอีกต่อไปหยดน้ำก็จะได้เปิดโลกที่กว้างขึ้น
อืม อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่มีการร้องไห้หรือไม่มีอะไรแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
โอ๊ยไม่มีเลยแต่แต่หยดน้ำก็ไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ
อืมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ?
เขาบอก
ใช่จ้ะใช่
อืม
เขาบอกคุณแม่ไหมครับว่าพร้อมจะมีใหม่หรือว่าขอพักก่อน
จ้ะเขา
เออ
ยาวๆอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เขาไม่ได้บอกพี่ขวัญเลยแล้วพี่ก็ไม่ได้
อืม
อืม
ถามเขาด้วยจ้ะ
อืม
อืม
บทเรียนอะไรที่น้องเขาได้จากรักครั้งนี้บ้างคะพี่ขวัญ
<chuckles> บทเรียนอะไรเหรออืมอืมอืมบทเรียนอะไรเหรอคะ <chuckles>
คุณแม่คิดนานเลย
คิดนานจ้ะก็อาจจะให้ให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้น
อืม
อ่าแล้วก็คนเรามันก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อมีมุมมองให้มันกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อ่านั่นแหละ
ต้องดูเยอะขึ้นนะคุณแม่
อืม
อืม
เอ่อดู
หลังจากนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูเยอะขึ้นไหมพี่ว่าก็ต้องทุกอย่างอะก็ต้องดูให้เยอะๆเพราะว่าพี่ก็บอกลูกเสมอว่าทุกอย่างเลยเหรียญเหรียญน่ะยังมีสองด้านนะเราจะ
อืม
อืม
มองด้านเดียวไม่ได้เราก็ต้องมองอีกด้านหนึ่งแล้วก็มองด้วยใจที่แบบใจเป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
อืม
เราก็จะตัดสินอะไรได้ง่ายขึ้น
อืมอย่างตัวคุณแม่เองบ้างนะคะ
อืม
ตัวคุณแม่เองจะสามารถร่วมงานกับ
เออ
แฟนเก่าของลูกเราได้ไหมคะ? <laughs> คุณแม่ขำเลย
เออได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดง
อืม
เออ
อยู่แล้ว
อืม
สามารถใช่ไหมคะคุณแม่?
<laughs> อืมไม่ไม่มีปัญหาจ้ะสามารถค่ะ
อืม
เออ <chuckles>
ไม่ไม่ได้โกรธแทนลูกใช่ไหม
อุ๊ยไม่โกรธไม่โกรธเพราะว่ามันเป็นพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธเลยนะ
อืม
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องความรักของคนสองคนที่ณจุดหนึ่งที่เขาไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
มันก็คือจบมันก็แค่นั้นเองแต่มันเป็นเรื่องไม่ใหญ่โตเลย
อืม
ครับ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธอะไรด้วย
อืม อืม
เออ
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ขวัญขา
นะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>